ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ หารถยังไงแมนยูจัดหนักจัดเต็ม เตรียมทุ่มคว้าแข้งรองแชมป์โลก แปดสิบ ล้านยูโร ในครั้งนี้ให้จงได้ เมื่อปีศาจแดงแมนยูตกเป็นข่าวว่าเตรียมทุ่มเงินสูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรในการที่จะคว้าดาวเกตดีกรีรองแชมป์โลกมาเสริมความแข็งแกร่งในครั้งนี้ โดยฟิกชาเจสสื่อชื่อดังของสเปนตีข่าวบอกว่าปีศาจแดงแมนยูสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมยื่นข้อเสนอ แปดสิบ ล้านยูโร เพื่อจะขอซื้อตัวเอดูอาร์โด คามาวิงกา กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้ารองแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ของทางด้านของฝั่งราชันชุดขาว เรอัลมาดริดมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้แมนยูพยายามที่จะคว้าตัวคาร์ลอสบาเรบากองกลางจอมบู๊ของไบรตันแต่ว่าไบรตันนั้นไม่ต้องการจะปล่อยหนึ่งในแข้งคนสำคัญของพวกเขาออกจากทางทีมไปทำให้ปีศาจแดงอีกนั้นต้องมองหาเป้าหมายรายอื่นๆเพราะว่าบริเวณอาโมริมกุนซือของทางด้านของฝั่งแมนยูเองต้องการเสริมทัพตำแหน่งกองกลางในครั้งนี้เป็นอย่างมากหลังจากที่ประเดิมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่ไม่ค่อยสวยนักแพ้อาร์เซนอลคาบ้านไปศูนย์ต่อหนึ่งทั้งนี้รายงานข่าวล่าสุดระบุนะว่าแมนยูเล็งไปที่คามาวิงกา ซึ่งอาโมริมก็เชื่อว่าดาวเตะวัยสองปีรายนี้เหมาะกับระบบการเล่นของเขาโดยทัพปีศาจแดงเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอแรกจำนวน แปดสิบ ล้านยูโรให้กับเรอัลมาดริดพิจารณาโดยปัจจุบันคามาวิงกาเองนั้นเหลือสัญญากับราชันขาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แต่ว่าไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงภายใต้การคุมทีมของชาบีอลอนโซในฤดูกาลนี้ทำให้มีความเป็นไปได้ในการจะย้ายทีมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ เป็นว่างานนี้ผมค่าตัวก็สูงอยู่พอสมควรนะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอามาจริงเนี่ยควรจะหาตัวเลือกดีๆหน่อยจะได้ไหมพิจารณาอีกครั้งอย่างรอบคอบหน่อยก็ได้กันนะฮะรูเบนอาโมริม เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโซสดาดพร้อมที่จะปล่อยคุโบะแลกเงิน หกสิบ ล้านยูโรผีสนใจไหมเมื่อตะเกบุสะคุโบะมีโอกาสจะย้ายออกจากคณะของเรอัลโซสดาดช่วงซัมเมอร์นี้หากมีข้อเสนอมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านยูโรมาถึงสโมสรเขาโดยทางด้านของฝั่งเดียริโออาร์สรายงานข่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ว่าทางด้านของทางฝั่งเรอัลโซสดาดนั้นยินดีจะปล่อยทาเคบุสะคุโบะย้ายสังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้หากว่าทีมสนใจแข้งไว้สิบปีรายนี้ในค่าฉีกสัญญามูลค่า หกสิบ ล้านยูโรโดยคุโบะยังคงอยู่ภายใต้ข้อตกลงจนถึงปี สองพัน พันยี่สิบเก้า และมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านยูโร แต่ว่าเรอัลโซเซียดาดจะต้องจ่ายส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งแก่เรอัลมาดริด แต่ว่าต้นสังกัดเก่านักเตะท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของแอตเลติโกมาดริด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และก็ปารีสแซงต์แชร์แมง ตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าสเปอร์เองนั้นสนใจที่จะเซ็นสัญญากับทางด้านของฝั่งคุโบะหลังมีแนวโน้มว่าจะชวดคว้าตัวซาวินโญแนวรุกชาวบราซิเลียนมาจากทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะที่เปเชมองแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้เป็นตัวแทนของอีคังอินหากว่ามิดฟิลด์ทีมชาติเกาหลีใต้รายนี้ย้ายออกจากเมืองหลวงของฝรั่งเศสได้ ส่วนแอตเลติโกมาดริดนั้นอาจจะมีกำลังซื้อน้อยกว่า สอง ทีมแรก หลังจากที่ทางทัพตราหมีลงทุนไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรสำหรับการเซ็นสัญญากับ แปด นักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องลุ้นกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าผีกำลังหากองกลาง ก็คุโบะก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะได้ใครหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฮอยรุนสอจะชวดย้ายหลังโบนิเฟสใกล้ซบมิลานนะ โดยกันนี้วิกเตอร์โบนิเฟสกองหน้าของไบเออร์เบรโวโคเซนใกล้จะย้ายไปเอซีมิลานแบบยืมตัว ซึ่งอาจจะทำให้โอกาสของรัสซุสฮอยรุนในการย้ายร่วมทัพปีศาจแดงดับวูบลงไป โดยมิลานเองก็เคยได้ให้ความสนใจในการที่จะเซ็นสัญญากับฮอยรุนแบบยืมตัวจากทางด้านของฝั่งแมนยู โดยอย่างไรก็ตามกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ลังเลที่จะเซ็นสัญญาเนื่องจากว่าโครงสร้างที่เจรจากันอยู่นั้นไม่ได้มีเงื่อนไขในการซื้อขาด โดยมิลานเองได้เซ็นสัญญากับโบนิเฟสด้วยข้อตกลงที่คล้ายกัน แต่มีเพียงแค่ออปชั่นในการเปลี่ยนการย้ายทีมของโบนิเฟสเป็นการย้ายทีมถาวรในช่วงซัมเมอร์หน้าในครั้งนี้เท่านั้น ซึ่งนาโปลีเองก็กำลังมองหาผู้เล่นหมายเลขเก้าเช่นกัน หลังโรเมลู ลูกากูได้รับอาการบาดเจ็บที่ต้นขา ซึ่งอาจจะทำให้ต้องพักรักษาตัวนานถึง สี่ เดือน โดยต้นเดือนนี้ฮอยรุนเองนั้นประกาศความตั้งใจที่จะอยู่กับพนักงานของฝั่งแมนยูต่อไป หลังฟอร์มการเล่นในช่วง สอง ฤดูกาลแรกไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นักนับตั้งแต่นั้นปีศาจแดงเซ็นสัญญากับเบนจามินเชสโกแข้งทีมชาติสโลเวเนียด้วยค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ หลังจากนั้นฮอยรุนเองก็ถูกปล่อยให้นั่งสำรองตลอดเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของแมนยูกับพนักของฟิออเรนติน่าก่อนจะถูกตัดชื่อออกจากทางทีมของโรเบนอาโมริมอย่างสิ้นเชิงในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่พ่ายคารังต่ออาร์เซนอลในครั้งนี้ อาโมริมกล่าวบอกเลยนะว่าเขาตัดสินใจเช่นนั้นเพราะว่าฮอยลุนเนี่ยมีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกันกับเชสโกซึ่งก็ได้ลงเล่นนัดแรกฐานะตัวสำรองในเกมกับทัพปืนใหญ่ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าอนาคตของพระสุดฮอยลุนนั้นจะจบที่ใดกันแน่เรามาดูข่าวต่อมากันครับแมนยูกล้าไหมไดช์พิสูจน์ท้าพิสูจน์ขอคุมผีบูในระบบ สี่ สี่ สอง ผลงานดีกว่าเยอะอาโมริมด้วยซ้ำไปโดยชอนไดอดีตกุนซือทีมเอฟเวอร์ตันแสดงความมั่นใจว่าหากตนเองได้คุมทัพผีแดงลงบูในระบบ สี่ สี่ สอง จะพาทีมสร้างผลงานได้เหนือกว่าแนวทาง สาม สี่ สาม ที่ไม่ work ของบริเวณอาโมริมได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ ซึ่งไดช์อดีตนายใหญ่ทีมเบิร์นลีย์ยังคงว่างงานตั้งแต่ถูกเอฟเวอร์ตันปลดในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า แสดงมุมมองไม่เห็นด้วยกับปรัชญาของอาโมริมที่พยายามคุมทีมลงสนามในระบบ สาม สี่ สาม โดยไม่คิดจะปรับเปลี่ยนทั้งที่มันถูกพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่ได้ผลพร้อมโบยลั่นหากว่าได้รับงานกุมบังเหียนทัพปีศาจแดงเขาจะพาทีมสร้างผลงานได้เหนือกว่ากุนซือชาวโปรตุเกสแน่ภายใต้ระบบ สี่ สี่ สอง และผมอาจจะโดนรุมถล่มนะฮะแต่ผมก็กล้าท้าพนันได้เลยว่าผมจะพาทีมชนะมากกว่าด้วยการเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง ไดช์ได้เอ่ยกับแซมอาร์ไดช์อดีตกุนซือคนดังผ่านทางด้านของฝั่งพอดแคสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาโดยผู้คนก็พากันพูดถึงปรัชญาของอาโมริมและมันก็ไม่ได้ผล มันอาจจะดูดีใน ห้า หรือว่า สิบ นัดแต่ว่าทันทีที่คุณลงเล่น ยี่สิบ นัดชัดเจนแล้วว่ามันไม่ได้ผลอย่างไรก็ดีไดช์ก็เสริมนะว่าอาโมริมนั้นอาจจะคุมทีมและมีผลงานที่ดีขึ้นหลังจากที่ได้รับการสนับสนุนงานช้อปปิ้งจากบอร์ดบริหารร่วมกันกว่า สองร้อย ล้านปอนด์คว้า สาม กองหน้ามาร่วมทีมในครั้งนี้ ผมอาจจะคิดผิดหน่อยนะเพราะว่าพวกเขาคว้า สาม กองหน้าชื่อดังเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้มันไม่ได้ผลกับนักเตะที่พวกเขามีบางทีนักเตะหน้าใหม่จะทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำไปผมชอบที่จะให้พวกเขาเนี่ยยึดปรัชญาและก็กับแมนยูคุณกดดันอย่างหนักที่ต้องทำให้ถูกต้องแต่คุณก็ไม่มีทางที่จะลอยตัวง่ายๆและอโมริมก็ได้รับเวลาที่มากมายในขณะนี้โดยผู้คนก็ลืมซีซั่นแรกของเป๊ปไปแล้วเขาเปลี่ยนทีมมากมายและก็เล่นในหลายระบบก่อนที่จะจบซีซั่นในครั้งนี้หลังทีมแชมป์ สิบสาม แต้มหากเขาอยู่กับเรอัลมาดริดเขาจะโดนไล่ออกแต่เขาเรียนรู้และจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นต่อมาทั้งนี้หลังคุมทีมดังแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วเป็นเวลา เก้า เดือนอดีตโค้ชทีมสปอร์ติ้งลิสบอนพาทีมผีแดงชนะเพียงแค่ สิบหก จากทั้งหมด สี่สิบสาม นัดคิดเป็นเรทอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงเหนือกว่าไดช์ซึ่งพาทีมชนะไปทั้งสิ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้นะผมถ้ามีโอกาสก็ขอลองหน่อยก็ได้กันฟานไดช์ได้กล่าวไว้เช่นนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมองต่างมุมก็แล้วกันเมื่อรูนี่ฟันธงแมนยูจะกลับมาบินสูงในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นะ เมื่องานนี้เวนรูนี่อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษที่ผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์เกมลูกหนังในปัจจุบันออกมาฟันธงแล้วว่าแมนยูเองนั้นอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาจะสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีกันอีกครั้งในฤดูกาลนี้โดยอดีตดาวยิงวัย สามสิบเก้า ปีรายนี้แสดงมุมมองกับ บี บี ซี สื่อดังแดนผู้ดีว่าปีศาจแดงจะสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีกว่าช่วงซีซั่นก่อนอย่างแน่นอนไหมและก็จะจบอันดับที่ห้าบนตารางคะแนนหลังจบฤดูกาลนี้ในครั้งนี้หรือไม่ ซึ่งอดีตดาวยิงผีแดงเชื่อว่าการที่แมนยูนั้นมีการเสริมทัพแบบจัดหนักทั้งมาติอุส คุนยา ไบรอัน เอเบโม และก็เบนจามิน เชสโกในตลาดซัมเมอร์นี้จะส่งผลให้ทีมมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นในครั้งนี้อย่างมากโขเลยทีเดียว โดยเวนบรูนี่เองทำนาย ห้า อันดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง เป็นลิเวอร์พูล สอง อาร์เซนอล สาม แมนซิตี้ สี่ เชลซี และก็ ห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ